โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นอื้อฉาวระดับโลกเขมรโคตรโกงครับจนณปัจจุบันครับบาปกรรมทำงานโดนแบนแล้วครับงานนี้แบนยาวถึงญี่ปุ่นเลยทีเดียว เล่าแบบนี้ก่อนกับอัปเดตล่าสุดที่ออกมาครับผลลัพธ์ของความไม่มีสปิริต เจตนาป่วนซีเกมของเขมรเริ่มเห็นผลครับแต่ว่าเป็นเห็นผลในเชิงลบนะครับเพราะว่า รายงานยืนยันออกมาล่าสุดนะจากกรณีที่เขมรเนี่ย เจตนาถอนตัวออกจากการแข่งขันซีเกมในบางชนิดกีฬาซึ่งทำให้นะครับซีเกมที่ประเทศไทยมีความปั่นป่วนในแง่ของโปรแกรมนะครับ ล่าสุดรายงานหนึ่งที่ต้องบอกเลยครับว่าได้ใจคนทั้งโลกก็คือเรื่องของตะกร้อโลกครับล่าสุดเนี่ยทางสหพันธ์เซปักตะกร้อโลกและแห่งเอเชีย ได้แจ้งมาแล้วนะครับว่าจะลงโทษเขมรสถานหนักคือนอกจากจะ ไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันซีเกมเพราะว่าถอนตัวออกไปแล้วเนี่ยยังยืนยัน confirm ว่าในเอเชียนเกม 2026 ที่ญี่ปุ่นในปีหน้าเนี่ย เขมรจะถูกแบนยาวเหตุผลสำคัญก็คือการมาจากเจตนาถอนตัวออกจากการแข่งขันซีเกมกลางคันคือก่อนหน้านี้เนี่ยเขมรแถลงว่า9ชนิดกีฬาที่ขอถอนตัวก็คือยูโดคาราเต้ปัญจศีลัต เปตองมวยปล้ำวูซูฟุตบอลวอลเลย์บอลและก็เซปักตะกร้อซึ่งงานนี้นะครับทางฝั่งของตะกร้อเนี่ยงานไวมากเลย จัดหนักใส่เขมรเลยนะครับเพราะว่าสาเหตุสำคัญเนี่ย มันเป็นการป่วนการแข่งขันด้วยครับมันก็มีรายงานออกมาว่าพอมีการถอนตัวออกไปเนี่ยการจัดการแข่งขันมันก็ค่อนข้างที่จะต้องมีการปรับใหม่แต่ล่าสุดมีการยืนยันออกมานะครับว่าตะกร้อซีเกมเนี่ยจะไม่ตัดเขมรออกนะครับ โดยจะใช้วิธีการ ทีมไหนที่เจอกับเขมรนะครับเขมรก็จะถูกปรับแพ้ไปเลยเนื่องจากถอนตัวแล้วก็ งานนี้นะครับโดนแบนยาวแน่นอนแบนยาวถึงญี่ปุ่นเท่านั้นไม่พอนะครับคุณผู้ชม ก็ต้องมารอลุ้นสหพันธ์กีฬาอื่นด้วยนะครับเกี่ยวกับความไม่เป็นมืออาชีพครั้งนี้ซึ่งถือว่า เป็นโทษหนักนะสำหรับมุมผมหนักจริงๆครับคุณผู้ชมโดยก็ต้องวิเคราะห์กันแบบนี้นะครับจากการที่สหพันธ์ตะกร้อโลกและก็เอเชียเนี่ยมีมติแบนทีมตะกร้อของเขมรเนี่ยออกจากการแข่งขันเอเชียนเกม 2026 ที่ญี่ปุ่นเนี่ย เนื่องจาก ในมุมมองนะ มันไม่ใช่แค่ประเทศไทยหลายชาติได้รับผลกระทบจากการถอนตัวครั้งนี้โดยไม่ได้เตรียมตัวนะครับ ซึ่งการถอนจากกีฬาเนี่ยทั้งที่มีการส่งรายชื่อมาแล้วเนี่ยนะครับตามวงการกีฬาเขาเรียกว่าการขาดความเป็นมืออาชีพและมันส่งผลกระทบต่อภาพรวม กับการแข่งขันระดับนานาชาติการลงโทษนี้เนี่ยถูกมองว่าเป็นไปตามกลไกสากลนะครับเพื่อรักษามาตรฐานและความน่าเชื่อถือของสหพันธ์กีฬานั้นๆนะครับโดยการแบนเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าตลอด 9 ครั้งที่ตะกร้อถูกบรรจุในเอเชียนเกมเนี่ยเขมรส่งเข้าร่วมการแข่งขันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็เชื่อว่าด้วยสถานการณ์ที่เขมรถังแตกนะตอนนี้เนี่ย ผลการลงโทษของ ตะกร้อโลกเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ส่งผลต่อเขมรในแง่ของการส่งทีมแต่ว่าจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของตะกร้อเขมรนะครับโดยรวมแล้วงานนี้ถูกวิจารณ์ยับนะเรื่องของตะกร้อสำหรับมุมผมนะผมเห็นด้วยนะครับกับการที่ทางฝั่งของตะกร้อโลกนะครับลงมามีบทลงโทษที่ชัดเจนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยเพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะพูดถึงประเด็นโคตรโกงอีกหนึ่งเรื่องครับอันเนี้ย กำลังกลายเป็น ที่พูดถึงเป็นวงกว้างนะครับเรียกได้ว่า มันเป็นภาพของกีฬาเขมรเลยหนึ่งกีฬาที่เขมร ไม่ตัดไม่ถอนแต่ส่งรายชื่อมาก็คือ รายการไตรกีฬานะครับซึ่ง จัดการแข่งขัน 11 อีเวนต์เขมรไม่ถอนและเขาเนี่ยมั่นใจว่าเขาจะได้ถึง4ทองสาเหตุสำคัญที่งานนี้นะครับถูกกล่าวหาว่าโคตรโกงของเขมรก็คือ ทีมชาติเขมร11คนเนี่ยเป็นฝรั่งเศส10คนนะครับแล้วก็เป็นคนจีนอีก1คน โดยทางฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยไม่ทราบว่าใช้สัญชาติหรือพาสปอร์ตอะไรมาแข่งขันโดยเฉพาะนักกีฬาฝรั่งเศสรายหนึ่งนะครับเป็นนักกีฬาระดับโลกมีสถิติวิ่ง10 กิโลเมตรอยู่ที่28นาทีซึ่งนักกรีฑาทีมชาติไทยยังทำไม่ได้เลยนะครับซึ่งโอลิมปิกเนี่ยแนะนำให้ทำเรื่องประท้วงไปยังสหพันธ์ไตรกีฬานะครับเพราะว่าโอ้โหเรื่องนี้งามไส้นะครับเพื่อยับยั้งเลย เนื่องจากการโอนสัญชาติเนี่ยตามเงื่อนไขขั้นตอนเนี่ยอย่างน้อยต้อง2ปี ไม่ใช่แค่เอาพาสปอร์ตมาก็แข่งได้ไม่งั้นประเทศอื่นเขาก็แบบมั่วซั่วไงเขาก็แบบเอาอย่างนี้ไปเอาดึงฝรั่งที่ไหนมาแข่งก็ได้ ซึ่งสันดานนี้ของเขมรมันเกิดขึ้นจากซีเกมครั้งที่ผ่านมาที่เขมรเป็นเจ้าภาพนะครับใครจำกันได้ที่โอ้โหกีฬาบางประเภทนี่ใช้โอนสัญชาติแบบเต็มๆตรวจสอบก็ไม่ได้ด้วยนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยจะมาใช้กับที่ประเทศไทยไม่ได้ครับเพราะว่าไทยเราจัดเต็มมากๆเลยทีเดียวแง่มุมนี้ก็น่าสนใจนะครับประเด็นเรื่องของความโคตรโกงเนี่ยเอานักกีฬาต่างชาติมา ร่วมการแข่งขันนะครับหลายคนอาจมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เป็นไปตามเจตนาของการแข่งขันในระดับภูมิภาคซีเกมนะครับที่มักจะให้นักกีฬาในโซนอาเซียนเนี่ยได้รับโอกาสแต่กับเขมรเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นเลยคือเรียกได้ว่าพอมีฝรั่งเศส10คนจีน1คนเนี่ยมันเหมือนเป็นการซื้อชัยชนะนะครับพยายามทำลายความพยายามของนักกีฬาในภูมิภาคของตัวเองนะครับแล้วก็อย่างที่บอกข้อจำกัดในเรื่องของระยะเวลาด้วยคุณไปทำยังไงให้เขามาอยู่ในเขมร2ปีทั้งให้เขาเป็นนักกีฬาระดับโลกถ้าจะซื้อตัวขนาดนี้นะครับ ทีมชาติอื่นๆเขาก็มองว่ามันไม่ถูกไม่ต้องนะครับซึ่งในแง่ของกฎหมายอะนะครับมันเป็นมุมมองที่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะโคตรโกงมากๆสำหรับเขมรนะครับและเท่านั้นไม่พอนะ ชาวอาเซียนเองเนี่ยก็ยังมีประเด็นเรื่องของกรณีโอนสัญชาตินะคือกีฬาซีเกมมันก็ไม่ใช่กีฬา ระดับเอเชียหรือระดับโลกนะมันก็เป็นย่านภูมิภาคที่เหมือนกับเป็นแหล่ง ให้นักกีฬาเนี่ยนะครับได้สามารถมาโชว์ความสามารถต่างๆนะครับแต่เขมรเนี่ยก็ใช้ช่องโหว่ดังกล่าวนะครับมาเล่นงานเรื่องนี้อย่างชัดเจน ซึ่งก็ต้องยอมรับแบบตรงๆครับกับช่องโหว่ในเรื่องของการโอนสัญชาติเนี่ยอย่างที่บอกว่า บ้านเราเนี่ยนะครับอาจจะ ซีเรียสนะแต่บางชาติเขาก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่เรื่องนี้เรื่องของเขมรที่โอ้โหเจตนาชัดคืออยากจะทำลายการแข่งขันซีเกมนะครับแบบนี้เขมรคิดง่ายไปหน่อยนะครับก็เลยมีการถูกมองอย่างชัดเจนแหละว่าโดยรวมแล้วเนี่ยณตอนนี้กลายเป็น2เรื่องอื้อฉาวที่มีการหยิบยกขึ้นมาบนโต๊ะที่ประชุมนะครับว่าจะจัดการยังไงดีนะครับซึ่งตอนนี้มันชัดเจนแล้วนะครับโดยเฉพาะกรณีของตะกร้อโลกนะผมบอกได้เลยว่าสะใจดีโทษหนักแบบนี้ต้องเอาให้อ่วมเพราะว่าเอาตรงๆนะครับเขมรก็ชะล่าใจมานะครับในช่วงของการที่ก่อนหน้านี้เป็นเจ้าภาพฟรีเกมไงทำอะไรก็ได้แต่ครั้งนี้เนี่ยโอ้โหทำเรื่องอื้อฉาวหลายเรื่องมากนะครับไอ้เรื่องถอนตัวเนี่ยก็ประเด็นนึงแล้วนะแต่ไอ้ประเด็นเรื่องของความโกงเรื่องของผู้เล่นโอนสัญชาติอันเนี้ยถือว่าส่อไปในทิศทางที่ นอกจากป่วนแล้วเนี่ยนะครับก็ยังไม่สนด้วยนะครับว่า จะพัฒนากีฬาในอาเซียนยังไงคือพัฒนากีฬาในประเทศเขาคงไม่คิดหรอกเขาคิดว่า มาเนี่ยต้องได้เหรียญทองซึ่งการจัดการครั้งนี้ของประเทศไทยก็ต้องเท้าความไปนิดนึงนะครับมันเป็นท่าทีในการตอบโต้ ของซีเกมไทยเราด้วยนะครับเพราะว่าหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดมาก่อนหน้านี้นะครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยชาติอื่นเขาไม่ได้มีปัญหาเลยนะก็มีอยู่ประเทศเดียวที่ดูจะมีปัญหามากที่สุดก็คือทางฝั่งเขมรนี่แหละนะครับเรียกว่ามีการเล่นแร่แปรธาตุนะครับยึกยักส่งรายชื่อถอนตัวไปถอนตัวมาจนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยความจริงมันก็เริ่มปรากฏเรื่องอื้อฉาวก็เริ่มเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับไอ้เคสเรื่องของตะกร้อโลกก็เรื่องนึงนะ แต่เรื่องของการโอนสัญชาตินักกีฬาเนี่ยเข้ามาร่วมการแข่งขันเนี่ยโดยไม่มีเหตุมีผลเนี่ยอันเนี้ยนะครับมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยหรอก ข่าวนี้เนี่ยเดินทางไปถึงในระดับอาเซียนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ยับว่าโหเขมรอยากได้ความสำเร็จขนาดนี้เลยเหรอเอาเงินซื้อความสำเร็จนะครับจนปั่นป่วนไปทั้งการแข่งขันไปเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องมาติดตามกันแบบยาวๆครับว่าเรื่องอื้อฉาวของเขมรจะมีเพิ่มเข้ามาหรือไม่ในซีเกมนะอย่างที่บอกนะครับเขาไม่ถอนทั้งหมดหรอกแต่เขมรเนี่ยจะเลือกถอนบางรายการที่ไม่ได้มีลุ้นอะไรคือถ้าถอนทั้งหมดก็กลัวจะถูกแบนนะครับใน กฎบัตรโอลิมปิกนะครับแต่ว่าถ้าเลือกถอนบางรายการแต่ว่าอย่างที่บอกเลยว่า อย่ามองว่าซีเกมเนี่ยเป็นเรื่องของมหกรรมกีฬาเล็กๆนะต้องบอกเลยว่าโอ้โหนี่เป็นมหกรรมกีฬาขนาดใหญ่จริงๆนะครับซึ่งคนในย่านอาเซียนซีเรียสนะแต่ว่าเขมรมาทำแบบนี้เนี่ยมันก็ส่อถึงภาพลักษณ์ที่ ถ้าไม่ใช้ไม้แข็งเนี่ยมันอาจจะ สะเทือนยาวนะครับไปถึงเวทีระดับเอเชียหรือระดับโลกในอนาคตได้นั่นเองนะครับและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของอัปเดตกีฬาล่าสุดนะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ